สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้ตำหนวดหมึกกระดองนะคะเด้อใส่เม็ดสะตอ สะตออิหยังก็คือเอิ้น
สตอสตออีสาน
สะตอทางอีสานไหมค่ะ เม็ดน้อยๆแต่ว่าแซ่บๆเลยค่ะ
สตออีสาน ครับ มาครับแซ่บๆเหมือนกันครับวันนี้ครับ
นี่ในน้อยๆ
อืม ฝักกันน้อยๆเนาะน้อยๆเดียว
เออ น้อยๆยาวๆ
ๆอืม
แซ่บคือกันค่ะ
โอ้เส้นขนมเส้นหยิบยากอะไรเลย
อยู่ใต้
อ๋ออืม
เอาใส่หน่อยเดียว
อืม
แต่หนวดหมึกกะโลนึงแล้ว
อืม
ขนมจีนเส้นสด
อืม
เส้นแห้งบ่มี
มะระอ่อนๆ อืม สดๆเลย ปลาหมึกกรอบดีจัง
หนวดหมึกกระดอง
อืม
แซ่บ
เม็ดน้อยแต่หอมมีจังเนาะเม็ดสตอไหม
สดพร้อม
อืม
นั่งปอกจนว่า มันอันน้อยค่ะมันปอกยาก หนวดใหญ่ๆ เสียงดังแน่นะคะเขาเจ้าเฮ็ดก่อสร้าง ผักอันนี้บ่ขมไหมสลัดอันนี้
มา
สีเขียวอย่างออกบ่ขม
อืมไข่บ่ อืม แซ่บเนาะ
แซ่บหลาย หน่อยข้าง เอามาผัดกะเพราเนาะนี่เนาะ
อืม ตัวกำลังพอดี อืม มา ผัดกะเพราทะเลนี่โอ้ยพอดีนะ
เอาปลาหมึก เส้นมันแซ่บดีอะ
เส้นสดเนี่ย
เดี๋ยวแต่เขาเจ้าเฮ็ดแป้งเนาะบางร้านก็บ่แซ่บเด้
เนาะ
เส้นขาดไว้ไหม มะระอ่อนก็กินดีอยู่
บ่ต้องให้มันเป็นไหนเนาะ อันไหนเรื่องมันแก่แล้วมันก็กินยาก
เม็ดสะตอผาน้ำย้อยเด้
เขาปลูกอยู่เหิงมันติ
ตะกี้มันก็อยู่สวนพุทธศาสตร์แล้ว เขาเจ้าปลูกหมากไม้ ปลูกนั่นปลูกนี่ ซุมื้อนี้บ่รู้กันบ่ได้ขึ้นไป
มันหอมดีไหมเนาะสดสดเนี่ยหอมจัง หอมแล้วก็บ่ขม บางเจ้านี่ที่ขมเลยเนาะ บ่ได้เอาฝักมาไว้ให้เบิ่งเนาะมันเป็นไงบ่คือกันเนาะ
สองฟักไอ
ตอนแรกเนี่ยผักอยู่เอ้ามันฝักจะต่อก็เป็นจังซี่
อันนี้ก็ทำไม่หายกันบ่เคยเห็นเนาะ
อืมอืม
สตอพันธุ์หยังจ้ะว่าซั่นสตอพันธุ์ย่อยว่าซั่น
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวให้เบิ่ง
ก็เลยว่ามันคือกันกับสตอใต้บ่ แซ่บว่าซั่นแม่ค้าอันข้างๆร้านก็ว่า
อืม
ซื้อไปเลยจ้าแซ่บว่าซั่น เหมาไปแล้ว3มัด3มัด50 บาท
อืม คือความ
ได้หลายพร้อม
อืม
บางคนเขาเจ้าก็เห็นแล้วล่ะมีแต่เรานี่ล่ะบ่เคยเห็น
อืม
แซ่บ เอาด้วยนะ
น้อยขาง แซ่บเนาะ
กระเด็นกระดอนเต็มเลยน้ำปลาแดก <laughs> เป็นทหารผ่ากันเปื่อนมากินไอ้น้องเนี่ย
ใส่ผ้ากันเปื้อนกินดิ
มันดีดตัว อันมีขนมจีนมันอยากดีด
งานใส่ เส้น
ใส่เอี่ยม
ซ้ำๆเลย
เขือเทศเขือเทศบ่อึดเด้อค่ะช่วง หน้ามะเขือเทศเนาะเขือเทศเนี่ย มันบ่แพงบ้านเราได้หลาย ก็เลยใส่หลาย แซ่บค่ะแซ่บแซ่บหลาย สิไปแล้วเด้อค่ะบัดนี้ ไปแล้วบ่
อืม
ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ